สวัสดีค่ะ Katie Daily ค่ะ วันนี้กะทิมีซีรีส์ที่ฮอตมากๆเลยอีกเรื่องหนึ่งมาชวนทุกคนดูนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง The Queen Who Crowns ตำนานราชินีวอนกยอง จากช่อง ที วี เอ็น เราสามารถรับชมได้ทาง True Vision Now ตอนนี้เลยนะคะกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลย และกำลังมุ่งหน้าสู่ช่วงครึ่งหลัง พร้อมกับปมปริศนาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักและการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์เกาหลีอีกด้วย ซีรีส์เรื่อง The Queen Who Crowns บอกเล่าเรื่องราวของราชินีวอนกยอง สตรีผู้ทรงอิทธิพลจากตระกูลขุนนางใหญ่ในยุคโชซอน ได้อภิเษกสมรสกับองค์ชายจองอันหรืออีบังวอน ต่อมาคือพระเจ้าแทจงด้วยความรักและความทะเยอทะยานร่วมกัน ทั้งคู่ร่วมมือการผลักดันให้องค์ชายจองอันขึ้นครองราชย์ได้สำเร็จ ภายหลังขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน พระเจ้าแทจงกลับเปลี่ยนไป มีพระสนมมากมาย ในยุคโชซอนที่ผู้หญิงถูกจำกัดบทบาท พระมเหสีวอนกยองกลับกลายเป็นผู้หญิงที่กุมอำนาจเบื้องหลังบัลลังก์ราชา ได้อย่างน่าทึ่ง The Queen Who Crowns พาเราไปสำรวจชีวิตของเธอ ตั้งแต่การเข้ามาอยู่ในวัง การแต่งงานตลอดจนการต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งอัครมเหสี ท่ามกลางการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ช่วงชิงอำนาจ และเรื่องราวของความรักที่สุดซับซ้อนค่ะ ราชินีวอนกยอง รับบทโดยชาจูยอง ถูกจดจำในฐานะพระมเหสีของพระเจ้าแทจง แต่เธอคือบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเกมอำนาจของราชสำนักในยุคต้นราชวงศ์โชซอน The Queen Who Crowns เริ่มฉายเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทาง True Vision Now วันนี้เรามาพูดถึง สาม คำถามสำคัญ ที่จะชี้ชะตาเรื่องราวในครึ่งหลังของซีรีส์ พร้อมกับเทียบเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ คำถามที่หนึ่ง แชยองจะเข้ามาแทนที่ยองชินได้หรือไม่ ในซีรีส์เราจะเห็นว่าพระสนมยองชินรับบทโดย อีชีอา เป็นที่พึ่งทางใจของอีบังวอนหรือกษัตริย์แทจงมาตั้งแต่ยังเยาว์ แต่เมื่อเธอเข้าไปพัวพันกับแผนการสมคบคิด อีบังวอนก็ลงโทษเธออย่างรุนแรง และนั่นทำให้อิทธิพลของเธอลดลง ขณะเดียวกันแชยองรับบทโดยอีอีดัม หญิงสาวที่ภักดีต่อวอนกยองก็กำลังก้าวขึ้นมาแทนที่ยองชิน แล้วประวัติศาสตร์ที่แท้จริงล่ะ ในประวัติศาสตร์พระเจ้าแทจงมีพระสนมมากมายจริงๆค่ะ แต่ในช่วงแรกราชินีวอนกยองเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด เธอคอยสนับสนุนอีบังวอนตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชบัลลังก์และมีบทบาทสำคัญในการกวาดล้างศัตรูทางการเมือง อย่างไรก็ตามเมื่อลูกชายของเธอภายหลังคือพระเจ้าเซจงมหาราช ได้รับเลือกให้เป็นรัชทายาท อำนาจของวอนกยองก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นในซีรีส์แชยองอาจจะเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนผ่านอำนาจในวังที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ก็ได้ค่ะ คำถามที่สอง กลยุทธ์ใหม่ของอีบังวอนจะเปลี่ยนแปลงพระราชวังอย่างไร หลังจากที่อีบังวอนได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแทจง เขาต้องการรวบรวมอำนาจไว้ที่ราชสำนัก หนึ่งในวิธีสำคัญที่เขาใช้ในการลดอิทธิพลของตระกูลมิน ซึ่งก็เป็นครอบครัวของพระราชินีวอนกยอง ในซีรีส์เราจะเห็นว่าอีบังวอนต้องการเพิ่มพระสนมเข้ามาในวัง เพื่อสร้างสมดุลอำนาจ แต่วอนกยองกลับคัดค้านอย่างหนัก เรื่องจริงในประวัติศาสตร์ก็บอกไว้ว่าอีบังวอนเป็นกษัตริย์ที่มีความเด็ดขาดเอามากๆเลยค่ะ เขาพยายามลดอำนาจตระกูลมินจริง เพราะเขาไม่ต้องการให้ฝ่ายภรรยามีอิทธิพลมากเกินไป ในช่วงปลายรัชกาลของพระเจ้าเทจง วอนกยองถูกลดบทบาทลงอย่างเห็นได้ชัด อำนาจของเธอเริ่มสั่นคลอน และในที่สุดเธอก็สิ้นพระชนม์ก่อนที่พระเจ้าเซจงบุตรชายของเธอจะได้ขึ้นครองราชย์ ในซีรีส์นั้นอีบังวอนกำลังดำเนินแผนการบางอย่างเพื่อรักษาอำนาจของเขา คำถามคือเขาจะสามารถควบคุมวอนกยองได้หรือไม่ หรือพระราชินีวอนกยองของเรากำลังจะเดินเกมของตัวเองอย่างไร เราต้องไปรุ้นกันในซีรีส์ค่ะ คำถามที่สาม ราชินีวอนกยองคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการกบฏหรือไม่ ในซีรีส์นั้นมีคำถามใหญ่ที่ทุกคนต่างสงสัยกันว่าวอนกยองมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการกบฏหรือไม่ ก่อนหน้านี้ราชินีวอนกยองถูกกล่าวหาว่าต้องการคืนบัลลังก์ให้กับกษัตริย์องค์กร และพระราชาอีบังวอนก็เริ่มระแคะระคายว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการกบฏอยู่ในพระราชวังของราชินีหรือเปล่านะ แต่คำพูดของวอนกยองที่ว่าคุณกำลังติดกับดักทำให้เราสงสัยว่าเธออาจจะมีแผนการบางอย่างที่ไม่คาดคิด แล้วในประวัติศาสตร์ล่ะ ในความเป็นจริงนั้น ราชินีวอนกยองไม่ได้ถูกบันทึกว่าเป็นกบฏ แต่เธอมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับอีบังวอน เธอเป็นคนที่คอยสนับสนุนอีบังวอนในช่วงต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มแตกร้าว นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่า เธออาจไม่พอใจกับนโยบายของพระสวามี แต่ไม่มีหลักฐานว่าเธอคิดจะล้มล้างเขา ดังนั้นในซีรีส์คำถามคือ ราชินีวอนกยองกำลังปกป้องตัวเอง หรือเธอคือคนที่วางแผนการทั้งหมดกันแน่ เราต้องไปติดตามกันในซีรีส์ค่ะ และนี่คือ สาม คำถามสำคัญที่จะชี้ชะตาเรื่องราวใน The Queen Who Crowns คุณคิดว่าใครคือผู้ก่อกบฏตัวจริง วอนกยองกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด หรือเธอมีแผนจะทำอะไรกันแน่ และคุณอยู่ทีมพระมเหสีวอนกยอง หรือพระเจ้าแทจง คอมเมนต์บอกกะทิหน่อยนะคะ วันนี้กะทิไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของกะทิด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ปีนี้สัญญาว่าจะทำคลิปสนุกๆ มาพูดคุยกับทุกคนเรื่อยๆค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย